สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้ อยู่ตรง ที่ปลูกต้นไม้นะครับ ก็คลิปนี้นะฮะจะขอแนะนำนะครับ ผมหลาย ๆ ท่านที่ซื้อต้นไม้ไปแล้วนะฮะว่าต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมครับ ว่าวางตรงไหนปลูกยังไง ถ้าแกะกล่องออกมาแล้วมีดินหกเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ หรือว่ารดน้ำยังไงนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำคร่าวๆนะครับผม อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ แดดร้อนไง <laughs> ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมว่าแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ย เราจะได้ต้นไม้นี่ใช่ไหมฮะนี่นะฮะ ต้นไม้ก็จะอยู่ในกระถางอย่างนี้ ถ้าเกิดมีดินหกเราก็แค่ เขี่ยดินมันเข้าไป แล้วก็จัดให้มันเรียบร้อยอยู่ตรงกลางแบบนี้ดูนะฮะ นี่นะฮะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ผมวิธีการโอ้เล็บดำมาก ช่างมันนะฮะเราทำเกษตรนะฮะเป็นธรรมดาว่ามันต้องเลอะนิดหน่อยนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับผมการวางเนี่ยที่ เหมาะสมกับกระบองเพชรนะฮะหรือว่าไม้อวบน้ำเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าไม้อวบน้ำกับกระบองเพชรเนี่ยมันค่อนข้างจะทนแดดนะฮะแต่ ทุกครั้งที่เราซื้อใหม่เนี่ยเราก็เหมือนจะต้องปรับสภาพเขานิดนึงนะฮะให้อยู่ในที่แดดรำไรนะครับหรือว่าช่วงที่ดีที่สุดนะครับก็คือแดดตั้งแต่ช่วงเช้านะครับถึงไม่เกินเที่ยงนะฮะจะเหมาะกับเขาที่สุดเลยนะครับถ้าแดดเพียวๆแบบไม่มีโรงเรือนนะฮะแต่ถ้ามีโรงเรือนเนี่ยก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันนะครับผม นะครับเชื่อว่าคลิปนี้นะฮะน่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยกับทุกท่านที่เพิ่งเริ่มหัดเลี้ยงนะครับแล้วก็มาบอกใน วิธีง่ายๆเหมือนตอนที่ผมเริ่มเลี้ยงใหม่ๆนะครับคือ เลี้ยงง่ายๆสบายๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสว่าแบบมันต้องอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนี้นะฮะขออย่างเดียวฮะมีแสงแดดแล้วก็รดน้ำพอดีแค่นั้นก็พอแล้วครับผมขอให้เลี้ยงต้นไม้ให้สนุกนะครับแล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนนะฮะแล้วก็ติดตามซื้อต้นไม้ของแอ๊กเนี่ยได้ที่หน้า Facebook ในเกือบทุกๆวันนะครับผมซื้อต้นไม้ฟังเพลงนะฮะกับแอ๊กนะครับขอบคุณมากๆครับ